ผมว่าจริงๆวิเคราะห์คู่แข่งอาจจะไม่ได้สำคัญมากสำหรับผมนะ ยังไงไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันมีกลุ่มลูกค้ามีกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้ว ไม่ว่าทำสเกลไหนก็ตาม ถ้าความสำคัญในการวิเคราะห์คู่แข่งอันนี้ความคิดเห็นนะ คุณจะต้องวิเคราะห์ให้ถูกว่าเขาเป็นคู่แข่งใน segment เดียวกับคุณหรือเปล่า หาจับคู่ให้ถูก อย่าไปแบบคนละ segment อ่ะคือถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจเดียวกันก็ตามอาจจะเป็นแบบคนละกลุ่มเป้าหมาย คือไม่ต้องวิเคราะห์คู่แข่งแต่กูวิเคราะห์ผู้บริโภคแล้วกันการวิเคราะห์ผู้บริโภคสำคัญกว่า เราอยากทำธุรกิจประเภทนี้กลุ่มเป้าหมายของเราเขาต้องการอะไร ผมว่าอันนี้สำคัญกว่า เราก็เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในเรื่องนี้ให้เขา เขาต้องการความมาตรฐาน ความพร้อม ความพรีเมียม เราก็เป็นสิ่งนี้ให้เขา เขาก็จะเลือกเราเอง วิเคราะห์คู่แข่งแล้วไงวะกูไม่เคยสนใจเลยนะ เออวิเคราะห์ก็ได้แต่สำคัญกว่าคือวิเคราะห์ผู้บริโภค ถ้าเคยผ่านการตลาด สี่ อี สี่ ซี สี่ พี เออเหี้ยอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกตัวย่อต่างๆอ่ะ Price Place Product Promotion ไม่มีเหี้ยอะไรเลยที่พูดถึงผู้บริโภค แต่วิวัฒนาการ สี่ ซี เจ็ด อี หลังๆอ่ะมันจะใส่ผู้บริโภคเข้าไปมากขึ้น สุดท้ายทุกอย่างเข้ามาสู่ผู้บริโภค จริงๆแล้วการวิเคราะห์ผู้บริโภคกูว่าสำคัญกว่าสำหรับกูนะ คือเทรนด์มันมาอย่างเงี้ยที่กูจับได้นะ
นี่คือคำแนะนำจากหมอรุจนะครับผมฉีกปากกาเซียน
<laughs>